โอ้แรงมากเลยครับ แรงมากเลยโอ้โหดูดิไปอย่างเร็วเลยครับพี่น้อง เพื่อนๆดูแต่ว่า มอเตอร์ไกด์มันไม่หมุนนะแต่ว่าเรือมันไปได้ไงไม่รู้ <laughs> ขำๆนะขำๆ โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนานานักตกปลาทุกท่านครับ จะมา test มอเตอร์ไกด์ครับวันนี้ ได้ของเล่นใหม่ จะมา test ว่ามันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่า วันนี้มาก็แดดนะครับประมาณบ่าย 3 โมงเย็น แดดร้อนมากเลย วันนี้จะมา test มอเตอร์ไกด์ได้มอเตอร์ไกด์ใหม่มาเล่น ลองดูซิว่ามันจะ ใช้งานได้ดีหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับนี่ครับ นี่นะครับเรือเรา นี่ดัดแปลง เจาะรูอย่างดีเลย นะครับให้โปรแกกจัดทางการให้ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ครับนี่แหละครับมอเตอร์ไกด์เรา นี่นะครับ นี่นะ นี่นะครับมินโคต้านะครับ มินโคต้ากี่ปอนด์เนี่ย50 ปอนด์นะครับ เอ็ดแม็กครับเอ็ดแม็กนี่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนี่ครับยังไม่เคยลองนะครับเราจะมาลองวันนี้วันแรกนะครับ เดี๋ยวให้โปรแขก ประกอบให้ดูครับ นี่ครับ มอเตอร์ไกด์ของเล่นใหม่ นักตกปลาหลายๆคน นี่ครับให้โปรแขกประกอบ เรือก็ไม่ใหญ่ครับเรือประมาณ4 เมตร 50ความยาว มอเตอร์ไกด์50 ปอนด์ นี่นะครับเดี๋ยวโปรแกกำลัง ล็อกแคม ล็อก นี่ครับแบตเอาแบตรถใหญ่มาเลยครับหม้อ 130 แอมป์ เฮ้ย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 โอ้โหมันเขต ล็อกกันนะ นี่ครับ กำลังล็อก วันนี้มา test มอเตอร์ไกด์เฉยๆนะครับ ว่าจะใช้งานได้ดีหรือเปล่า เผื่อมีใครอยาก จะได้ไปใช้สักอันหนึ่ง เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่ามันใช้ดีจริงเปล่า แต่ก็น่าจะดีแล้วครับดูยี่ห้อก็รู้แล้ว โอเคครับ กุญแจอยู่ในกล่องเหยื่อ นี่นะครับหมายตกปลาอ่างบ้านผม ใครอยากจะมาได้นะครับทักหาผมเลย ช่วงนี้ปลาก็ยังไม่ออกคอกหรอกครับช่วงนี้ ก็มา test มอเตอร์ไกด์เฉยๆ นี่ครับ นะใครที่ซื้อมานี่นะครับขั้วมันจะเป็นเหมือนอะไรวะก้ามปู ต้องซื้อขั้วแบตแล้วก็ซื้อแบบเป็นขันน็อตข้างๆนะครับ แล้วถ้าเราขันอันนี้มันจะล้าขันเข้าขันออกบ่อยๆมันล้าครับถ้าซื้อแบบนี้ ง่าย นี่นะครับเนี่ยให้โปรแขกจัดการ เฮ้ยปิดก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวครับให้โปรแขกไกด์ลงไปลึกๆก่อน จะได้ทดสอบให้ดูครับ
แรงดี
โอ้แรงมากเลยครับ แรงมากเลยโอ้โหดูดิไปอย่างเร็วเลยครับพี่น้อง เพื่อนๆดูแต่ว่า มอเตอร์ไกด์มันไม่หมุนนะแต่ว่าเรือมันไปได้ไงไม่รู้ <laughs> ขำๆนะขำๆ โอเคครับ แล้วเราก็จะปลด ปลดตัวนี้ครับมันจะมีเดือย นี่ครับกดแล้วก็หันลง นี่ครับ โอเคครับลงไปในน้ำแล้ว นี่นะครับหน้าตาของ 8 Max ก็จะเป็น อย่างนี้ นี่เราจะเช็คไฟเราก็กดตรงนี้นะครับ ว่าไฟเรามีเยอะหรือเปล่า นี่ครับ วัดดูก็จะเห็น3ก้อน แต่ดูแล้วก็เหมือนไฟไม่เต็มนะครับเนี่ย ไม่รู้จะได้นานหรือเปล่า นี่นะ นี่ครับเราก็หมุน ปึ๊บ10นี่ครับ นี่ครับใบทำงานแล้วครับ แล้วก็ถ้ามันปิดมันจะดังแก๊ก นะครับปิดมันจะดัง เวลาเราปิดมันจะดัง แก๊ก อันนี้ถอยหลังเป็น30 ถึง 100นะครับ ถ้าเดินหน้าจะเป็น10 ถึง 100นะครับ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยว จะเทสให้ดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเทสให้ดูนะครับเดินหน้าก่อน10 10แล้วครับ อันนี้เอาลงตื้นก่อนเทสดูก่อนว่าใบมันจะหมุน smooth ดีไหม แต่ความรู้สึกที่ได้อันดับแรกก็คือ นิ่มมากครับเสียงเงียบกิ๊บเลย นี่ครับอันนี้แค่10นะครับเดี๋ยวลอง30ดู นี่ครับเริ่มแล้ว เริ่มไปแล้วครับ
เป็นบ่ล่ะ
ไม่รู้ครับขับครั้งแรก เหมือนกันครับพวกแขกถามว่าขับเป็นไหม <laughs> บอกแค่คำเดียวเลยครั้งแรกครับ นะครับอันนี้แค่30นะครับเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวมาลอง50กันบ้าง50แล้วครับ
ตื่นหมด
50แล้ว
ตรวจอยู่แล้ว
โห อันนี้มันเสียงดังก่อนนะเดี๋ยวผมจะปรับให้มันลงลึกกว่านี้ก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค ครับ ไปกันเลย นี่ครับ รู้สึกว่า เงียบมากเลยนี่ เอาไปไล่ลูกคอกนี่สบายเลยครับ
โอ้โหขึ้นฟังแล้ว
นี่นะครับ แค่50นะครับเนี่ย อันนี้อยู่ที่50ดู น้ำนะครับ แต่ความรู้สึกผมว่ามันเร็วมากเลย <laughs> เร็วกว่าคนพายอีก
โอ้ไปบ่เมื่อย
นี่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะใช้ได้แบตก้อนนี้น่าจะได้ทั้งวันอยู่หรอก แต่ว่าคงจะใช้ต่อเนื่องไม่ได้ครับ เพราะว่าเราจะใช้งานผิดประเภทไม่ได้ครับ นี่นะครับ โอเคบอกว่า
สบาย
สบายเลย <laughs> โอเคบอกว่าสบายเลย เดี๋ยวมาลอง75บ้าง 75นะครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ นะครับ75ผมว่าโอเคเลยอะ เร็วมากเลยอะ ขนาดแค่75นะครับเพื่อนๆ ดูสิครับ แรงมากครับ แรงมากครับแรงมาก
โอ้สบาย
นี่ครับอันนี้สุดแล้วครับแม็กแล้ว100ดูครับดูขึ้น
นี่200
เร็วมากเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองถอยหลังดูครับ ถอยหลังนะครับ ถอยหลังมันจะเริ่มที่30นะครับ นี่ครับถอยหลัง <laughs> ถอยหลังเพราะอันนี้มันเป็นตูดเรือเวลาถอยหลังมันก็จะกระทบกับพื้นอย่างนี้แหละ โอเคนะครับเพื่อนๆ ใช้ดีมากเลยนะครับเนี่ย อันนี้แค่50ปอนด์เองนะครับก็ ใส่กับเรือตัวแค่นี้ก็ไหวอยู่นั่ง 3-4 คนได้ ครับไว้เข้าหมายตามอ่าง เร็วมากเลย นะครับแบตก็ลูกเริ่มเทิม นี่นะครับ ใครสนใจ ใครอยากจะลองเอาไปใช้ดูนะครับผม ความรู้สึกผมว่าใช้ดีเลยแหละ นี่ก็มินโคต้า 8 Max ประหยัดไฟ 3-5 เท่านะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้วันนี้มา test มอเตอร์ไกด์เฉยๆนะครับ ใครที่อยากจะลองใช้ดูยังไม่รู้ว่าจะเอายี่ห้อไหน ลองยี่ห้อนี้ดูครับ ที่สุดแล้วแหละผมว่า ที่สุดแล้วแหละ ของมอเตอร์ไกด์คำว่า USA นี่ก็บอกไว้อยู่แล้วว่าการันตีอยู่แล้วว่า USA ก็ของดีอยู่แล้วครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับพ่อแขก
ครับ
สวัสดีครับ